สวัสดีครับวันนี้ถามมาตอบไปกับครูอวยชัยก็ตามคำขอของคุณที่ใช้ชื่อว่าคุณพี่ต้นเลิศฤทธิ์นะครับให้ผมเขียนพระพิฆเนศในวันนี้ผมก็เขียนในรูปแบบของสีโปสเตอร์นะครับสีโปสเตอร์ ตอนนี้ผมก็รองพื้นก่อนนะครับจากอ่อนไปหาเข้มด้วยพู่กันแบนนะครับด้วยพู่กันแบนใหญ่ๆก็ เนื้อสีก็ชุ่มๆสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าจะได้เกลี่ยง่ายทีนี้เมื่อเราลงสีจนแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เริ่มร่างนะครับ ร่างรูปพระพิฆเนศด้วยดินสอไม้ดินสอ สีหรือว่าสีไม้นะครับสีไม้ตอนนี้ก็เริ่มร่าง องค์ของพระพิฆเนศนะครับ สำหรับสีไม้นี่ถ้าหากว่าเราร่างผิดพลาดไปก็สามารถที่จะลบแก้ไขได้นะครับทีนี้เมื่อเราร่างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็เริ่มที่จะลงสีนะครับลงสีตอนนี้เราจะลงสี ผิวหรือว่าสีเนื้อนั่นเองนะครับถ้าพูดกันง่ายๆก็คือสีเนื้อ ของพระพิฆเนศ ก็ผมก็จะใช้สีครีมผสมขาวนะครับ แล้วก็ลงเป็นรองพื้นไว้ก่อนช่วงแรก ตอนนี้เราก็เริ่มลงรองพื้นไป ทีนี้ตรงไหนที่เราเห็นสีโทนไหนเราก็ลงโทนนั้นอย่างเช่นช่วงที่เป็นชฎาข้างบนนี่ก็จะออกสีออกส้มๆนิดหนึ่งนะครับ ตรงไหนที่เป็นเครื่องทรงเราก็ลงสี พื้นๆไว้ก่อนนะครับยังไม่เก็บรายละเอียดมาก เราค่อยกลับมาเก็บรายละเอียดทีหลังนะครับ วิธีลงสีพื้นหรือระบายเรียบแบบนี้ อย่าไปย้ำมากนะครับเพราะว่าถ้าย้ำมากหรือสีเปียกมากเนี่ยจะทำให้สีเก่ามันจะขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเราลงแล้วก็ผ่านไปเลยนะครับถ้าหากว่ามันไม่เรียบเราก็มาซ้ำทีหลังได้ สำหรับการเขียนลายก็เหมือนกันตอนนี้เราก็จับโครงสร้างของลายไว้ก่อนใน รูปทรงของสีบางๆนะครับสีโทนที่เราจะใช้ อันนี้เราก็มาใส่รายละเอียด สำหรับการใส่รายละเอียดตรงนี้เราก็ ใช้วิธีเขียนแบบบางๆนะครับ คือเราเขียนจะซ้ำหลายๆครั้งหน่อยนะครับก็คือเราก็ จะใช้แบบ สีบางๆแต่ไม่เปียกมากนะครับหมาดๆเขียนลงไปไม่ว่าจะเป็นลวดลายเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาเขียนซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับการเขียนลวดลายนี่เราก็จะใช้พู่กัน เบอร์พิเศษนะครับขนจะยาวๆอย่างเช่นมี0พิเศษ1พิเศษ2พิเศษนะครับก็ขึ้นอยู่กับ เส้นด้วยว่าเราต้องการเส้นขนาดไหนสำหรับการใช้พู่กันขนยาวแบบนี้ก็ต้อง มีการฝึกฝนกันสักหน่อยนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะเขียนยากถ้าหากว่าเราไม่เคยเขียนเลยหรือไม่เคยชิน เห็นไหมครับตอนนี้โฉบข้างนอกเราก็โฉบแบบสีบางๆถ้าหากว่าเราต้องการสีให้เบลอออกไปเราก็จะใช้พู่กันหมาดๆลูบนะครับลูบเพื่อให้สีมันจางเบลอออกไป สำหรับเป็นแรงเงาอย่างนี้ก็ใช้วิธีอย่างที่พูดถึงเมื่อกี้นะครับก็คือใช้แบบหมาดๆค่อยๆซ้ำค่อยๆซ้ำนะครับแล้วก็เส้นค่อยๆลงไป พอเราใช้เส้นจริงแล้วก็เขียนซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องการ ปรับเส้นให้มันสวยให้มันคม งั้นการเขียนวิธีนี้ก็ จริงๆแล้วก็ต้องมีความ เก่งในเรื่องของการเขียนลวดลายสักนิดหนึ่งเพราะว่าจะเกี่ยวข้องกับลวดลายไทยเยอะอยู่นะครับ หรือเขาเรียกว่าเป็นการเขียนภาพไทยนั่นเองนะครับ สำหรับภาพนี้ ก็ เป็นการรีเสิร์ชงานของอาจารย์เฉลิมชัยนะครับ เห็นไหมครับว่าสีเราค่อยๆมาโฉบเพิ่มทีหลังรายละเอียดอย่างเช่นลายผ้านี่เราก็มาใส่ทีหลัง นี่ลวดลายแล้วก็มาซ้ำนะครับ การซ้ำนี่บางทีก็ซ้ำด้วยเข้มหรือซ้ำด้วยสีอ่อนนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักสีด้วยที่ เราจะใส่ของลวดลายนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าซ้ำด้วยสีเข้มเสร็จแล้วผมก็จะซ้ำด้วยสีอ่อนซ้อนเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้เกิด มีมิติของภาพมากขึ้น เห็นไหมครับตอนนี้ก็จะเพิ่มสีชมพูเข้มชมพูกลางชมพูอ่อนอ่อนก็ไว้ตรงปลายๆลวดลายนะครับ จะทำให้ ลวดลายของเราหวานขึ้นนะครับ ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงท้ายแล้วเราก็เริ่มเก็บรายละเอียดเอาละครับตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับการเขียนพระพิฆเนศด้วยสีโปสเตอร์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับเมื่อชมเสร็จแล้วก็อย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำด้วยนะครับ